ค่ะสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีกันในช่วงที่2นะคะ ช่วงแรกก็ลงแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยแล้วก็เลขวิ่งสูตรที่1กับสูตรที่2ให้กับทางช่องกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันดูเนาะ FC นะคะเลขวิ่งของแม่ลอยแล้วก็เลขวิ่งสูตร1สูตร2ก็ยังถือว่าเข้าดีเดินดีกันอยู่นะคะ เลขวิ่งของแม่ลอยงวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะแล้วก็เลขวิ่งสูตร1สูตร2ก็เข้าเช่นกันนะคะ ก็เป็นแนวทางกันไปนะคะ สำหรับในแนวทางคลิปนี้นะคะก็มากันแล้วนะคะ คลิปนี้ที่รอคอยกันนะคะ ก็พี่น้อง FC ทางบ้านนะคะก็รอคอยกันนะคะ เลขล็อกพา-รวยนะคะแล้วก็ แนวทางเลขดับบน นะคะดับบนคู่คู่หรือดับคี่คี่นะคะของคุณพ่อใจดีศรีราชานะคะก็มากันแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง FC เลขของพ่อใจดีนะคะ แนวทางเลขดับนะคะดับคู่คู่นะคะก็ดับเอาอยู่นะคะ เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะแนวทางเลขดับนะคะ ดับบนเท่านั้นนะคะ FC ดับบนอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ล็อกพา-รวยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ3663นะคะไปเข้าตัวดับนะคะ ดับหลุดดับเอาไม่อยู่นะคะ งวดที่ผ่านมา3ตัวท้ายรางวัลที่1เลขมันออก563นะคะ เลขในล็อกพา-รวยเนาะให้มา36นะคะเลขมันออก63นะคะ ล็อกพา-รวยนี่เล่นแล้วต้องกลับตัวกันด้วยเนาะ FC นะคะ ล็อกพา-รวยจะมีทั้งหมด40คู่นะคะ40คู่ไปกลับก็80คู่นะคะ ก็เอาแนวทางเลขดับนะบนของคุณพ่อใจดีนะคะเอามาตัดออกเพิ่มนะคะ ตัวเลขมันก็จะได้เหลือลดน้อยลงนะคะ ก่อนอื่นก่อนใดเลยเนาะ FC ก็ขอบพระคุณนะคะคุณพ่อใจดีศรีราชานะคะที่ให้แนวทาง กันมานะคะ เลขล็อกพา-รวยนะคะแล้วก็แนวทางดับบนนะคะ เลขดับของคุณพ่อนี่ก็ ดับเอาอยู่นะคะ FC นะคะเอาอยู่ทุกงวดเลยนะคะ แนวทางเลขดับของคุณพ่อนี่ก็ดับเอาอยู่ทุกงวดเลยนะคะ FC เอาไปเป็นแนวทางในการตัดตัวเลขออกดูนะคะ ค่ะสำหรับพี่น้อง FC ทางบ้านท่านใดนะคะที่ สนใจนะคะ อยากจะมาเป็นสมาชิกนะคะกับทางคุณพ่อใจดีศรีราชานะคะ ใครที่สนใจอยากเป็นสมาชิกเนาะ ตอนนี้คุณพ่อท่านนะคะยังเปิดรับ สมาชิกเพิ่มอยู่นะคะ ใครที่อยากได้แนวทางนะคะ ก็สนใจเนาะ FC นะคะ นี่ ก็โทร สอบถามคุณพ่อท่านนะคะได้เบอร์นี้เลยนะคะนี่ 093 416 6142 นะคะ โทรสอบถามคุณพ่อท่านได้เลยนะคะ ใครอยากได้สูตร แนวทางนะคะตัวเลขนะคะหรือใครที่อยากให้คุณพ่อท่านสรุปแนวทาง ให้นั้นนะคะก็ลองโทรสอบถามคุณพ่อดูนะคะตอนนี้คุณพ่อท่านยังเปิดรับสมัคร สมาชิกเพิ่มอยู่นะคะ พี่น้องท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้าไปเด้อ FC นะคะตามเบอร์ที่เรา แจ้งให้เมื่อสักครู่นี้เนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้อง FC เดี๋ยวเรามาดูแนวทางนะคะ เดี๋ยวดูเลขดับกันก่อนนะคะ ก่อนจะไปดูล็อกพา-รวยนะคะ งวดวันที่1มีนาคม 2569 นะคะ งวดนี้นะคะดับบนดับที่คี่คี่นะคะ FC ดับคี่คี่ งวดที่ผ่านมาดับคู่คู่ดับเอาอยู่ดับผ่านทุกตัวนะคะดับขาดนะคะ แล้วก็งวดใหม่นะคะ ดับคี่คี่นะคะ25คู่นะคะก็มี 11 13 15 17 19 31 33 35 37 39 51 53 55 57 59 71 73 75 77 79 91 93 95 97และ99นะคะ ดับบนคี่คี่นะคะ25คู่นะคะ FC เอาไปเป็นแนวทางในการตัดตัวเลขออกได้นะคะ ดับดีมากเลยนะคะแนวทางเลขดับนะคะคู่คู่คี่คี่นะคะ งวดใหม่นี้มันดับคี่คี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางล็อกพา-รวยกันเนาะ FC เดี๋ยวเราจะเอาอันเก่าออกนะคะ เดี๋ยวจะให้ FC ดูแนวทางเลขดับคี่คี่ด้วยนะคะจะเอาคี่คี่อันนี้แหละเอาไปตัดในล็อกพา-รวยออกนะคะ เดี๋ยวงวดนี้เนาะ FC เราขอตัด ในล็อกพา-รวยเนี่ยเดี๋ยวเราตัดแค่ที่มันเป็นเอาแนวทางของคุณพ่อท่านนะคะเอามาตัด อย่างเดียวนะคะส่วนไอแนวทางดับไปกลับบนล่างนะคะ2ชุดนั้น FC ทางบ้านตัดกันเอาเองเนาะ ขอเอาแนวทางของคุณพ่อนี่แหละนะคะเอามาตัดในล็อกพารวยนะคะเนี่ยล็อกพารวยนะคะ40คู่นะคะ ล็อกพารวยบนเท่านั้นนะคะ เอาไปเสี่ยงโชคกันข้างบนอย่างเดียวเด้อ FC ล็อกพารวยเนี่ยไม่ต้องเอาไป เล่นข้างล่างนะคะมันเป็นล็อกข้างบนนะคะ4งวดที่ผ่านมาเอามาลงให้ก็เข้าทุกงวดเลยนะคะแนวทางล็อกพารวยนะคะ เดี๋ยวเอา นี่นะคะดับบนคี่คี่นะคะของพ่อใจดีนะคะเอามาตัด ในล็อกพารวยออกนะคะ มันดับคี่คี่เนาะ FC ก็ดูนะคะเนี่ย ล็อก1เนาะที่เป็นคี่คี่ก็จะมี1 1 1แล้วก็15นะคะ กากบาทไปเลยนะคะ แล้วก็ล็อก2มันเป็นคู่คี่นะคะก็ดูล็อก3คี่คี่ก็จะมี31กับ35นะคะ แล้วก็ล็อก4ก็เป็น คู่คี่นะคะ ล็อก5คี่คี่มี51 55ล็อก6ล็อก6ไม่มีนะคะคี่คี่นะคะไปล็อก7มี71กับ75ล็อก8ไม่มีคี่คี่นะคะ แล้วก็ล็อก9ก็มี91กับ95ก็ตัดออกไปได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัดออกไปได้ทั้งหมด10คู่นะคะ40คู่ตัดออกไป10คู่ตอนนี้ตัวเลขล็อกพารวยมันเหลืออยู่30คู่นะคะ FC ก็เดี๋ยวลองนำแนวทาง ดับไปกลับบนล่างทั้ง2ชุดเนาะ FC นะคะ เดี๋ยวเอามาตัดออกเพิ่มได้อีกนะคะแต่ว่า ดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นกันไปเนาะ FC นะคะตัวไหนที่มันติดดับใน แนวทางเลขดับไปกลับบนล่าง2ชุดนั้นนะคะถ้ามันมีตัวที่มันติดดับถ้ามันมาชนกับในล็อกพารวยนะคะ FC ก็ลองเอามาตัดเพิ่มดูนะคะ แล้วก็ ตัวเลขที่มันติดดับนั้นเนาะ FC ก็ไม่อยากให้FC ทิ้งนะคะก็อยากให้ เล่นติดกันเอาไว้ด้วยนะคะ ก็แบบคือว่าเราก็ไม่ต้องไปลงทุนมันเยอะนะคะก็ลงทุน แต่น้อยนะคะกลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นเหมือนงวดที่ผ่านมาใน FC ดูนะเนี่ย ตอนแรกเราก็ว่าเราก็ไม่อยากตัดเนาะไอ้ล็อกไอ้ดับไปกลับบนล่างสูตร1สูตร2น่ะ นะคะเพราะว่า ดับแนวทางดับไปกลับบนล่างสูตร1สูตร2นะคะ มันจะมีทั้งหมด2ชุดนะคะ ดับไปกลับบนล่างจะมีทั้งหมด2ชุดน่ะชุดหนึ่งน่ะมันจะหลุดประมาณ4ครั้งนะคะภายใน1ปีมันจะหลุด4ครั้งนะคะ ชุด1หลุด4ครั้งแล้วก็ชุดที่2ก็หลุด4ครั้งเช่นกันคือเราก็ไม่ทราบได้เนาะ FC ว่ามันจะหลุดในงวดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นนะไอตัวที่มันติดดับนะเราก็สามารถที่จะเลือกลงทุนได้นะคะ ถ้ามันมาชนกับในล็อคพา-รวยนะคะ ตัวไหนที่มันติดดับถ้ามันชนกับล็อคพา-รวย เราก็เลือกลงทุนได้นะคะ FC แต่ว่าเราก็เลือกลงทุนแต่น้อยเอานะคะไม่ต้องไป ลงทุนเยอะกับตัวที่มันติดดับเนาะ ในงวดที่ผ่านมาดับไปกลับบนล่างเราให้ดับ3663มันหลุดนะคะ ดับเอาไม่อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวรอ ในวันพรุ่งนี้เนาะ FC เดี๋ยวเราจะมาลงให้นะคะ ดับไปกลับบนล่าง2ชุดนะคะ แล้วก็ แนวทาง ดับปักหลักนะคะ แนวทางดับปักหลักก็เดี๋ยวจะลงให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ FC ก็ฝากนะคะแนวทาง เลขล็อกพา-รวยนะคะ แล้วก็ แนวทางเลขดับบนนะคะ จากคุณพ่อใจดีศรีราชานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแนวทางการไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากแนวทางกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ